อีกพื้นที่หนึ่งนะคะจะพาไปดูค่ะที่สุรินทร์ค่ะนี่เป็นบ้านพักนะคะปรากฏโอ้คุณพี่สาครใจกล้าค่ะอายุหกสิบห้าปีนะคะพักอยู่ที่ Chomphra ที่สุรินทร์นี่แหละตกใจเลยนะคะปรากฏไฟลุกไหม้ค่ะแล้วก็มีแก๊สจากถังเนี่ยปะทุออกมาเป็นระยะระยะด้วยเจ้าหน้าที่ไปถึงใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆกว่าจะคุมไว้ได้นะคะในเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่เห็นค่ะไฟไหม้ไปหมดเลยเหลือแต่เสาค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าเอกสารสำคัญต่างๆเสื้อผงเสื้อผ้าถูกไฟไหม้หมดเลยนะคะ คุณสาครบอกอย่างนี้นะคะบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ยอมรับเลยอ่ะจุดธูปจุดเทียนไหว้พระแล้วทีนี้ไม่ได้รอให้ดับหมดไงออกไปกินหมูกระทะที่บ้านของลูกสะใภ้ก็คืออยู่ข้างๆกันแท้ๆนะเขาก็เลยวางใจก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ปรากฏพอนั่งกินอยู่โอ้กำลังอร่อยเลยค่ะไฟไหม้ที่พื้นหันไปดูแทบช็อกเลยเพราะว่ามันไหม้บ้านอ่ะบ้านตัวเองอ่ะใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นแหละค่ะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็แจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยกันดับไฟดูแป๊บเดียวจริงๆนะคะ
อืมทำงานกับไฟ
วางกันออก พวก ยี่ของแต่เหรอ
ไปกับไผ ปอบเอาหนาวไผ เอ่อมีเอาโทรศัพท์โทรหาป้อมมึงว่ามันเป็นไหนแล้วเพราะว่าน้ำมันแห้งถังมันจะดูดขึ้นบ่แค่นั้นแหละ
บ่แห้งครับผมผมผมไม่ได้ปล่อยแห้ง
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยสะอาดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดูดูดูทีแหละที่แล้วคนต้องดูของเทิงน้ำ
ผมไม่ได้ปล่อยแห้ง
โอเคโอเคเสร็จจากเกิดวัด ให้รถให้รถน้ำให้รถน้ำจากรถน้ำเข้ามาก่อนให้รถน้ำ
ไม่ได้ยินดอกไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินดอกแต่ปัญญาไม่บอก